สาม
เค้กวันเกิดน่ากินมาก เดี๋ยวกำลังจะจุดเทียนนะคะ
คุณแม่ เทียนมาสิหยัวใส่เค้กว่าล่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ตะตึงตึง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อธิษฐานแล้วก็เป่าเลย ขอให้น้องเทจูเป็นเด็กดี ขยันตั้งใจเรียน สอบได้ที่หนึ่ง ได้ทำอาชีพที่ตัวเองต้องการ โอเค ช่วยกันเอาเทียนออกค่ะ เอาเทียนใส่กล่องไว้นะคะ
นี่มันติด
เอาเทียนใส่กล่องแล้ว นี่นี่ ดึงออก Happy birthday.
เทียน
ตัดเค้กก่อนเลย
ตัดสามขึ้น
ตัดสามก่อน ลูกจีนั่งลง เอาจานใส่ไหม
ตบก้นเขาเพื่อผูกมิตร
เอาจานมาใส่เร็ว
สามถ้วยเป็นบ่
จ้า
ต้องให้เขาดมนายเขาจะได้คุ้นชินกับกลิ่น
อ่ะ ตัดอีก
โอ้ เขาชอบนาย
เอาไหน แบ่งมาเป็นสามอัน
ให้ฉันเอามันออกให้นะ
โอเค ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทานเค้กกัน แล้วเราจะมาทานเค้กกันค่ะ
เอาล่ะ เร็วเข้า เราต้องเปลี่ยนเป็นสีเขียวกัน พร้อม แพนด้า เดี๋ยวก่อน คริสรถไฟจะไปแล้ว
คำใหญ่ๆไปเลยคำเดียว
โอ้ อย่าเดี๋ยวอย่าไปไปพูดไอ้เป๋ โอ้เอาไงต่อ
กิ๊ก
โอ้เราต้องรออีก40 นาทีใครจะไปรู้ว่านานขนาดนี้เฮ้ยได้ทำอะไร
ฉันว่านี่จะช่วยได้มันเป็นแอปแชร์รถนั่ง สิ่งที่เราต้องทำก็คือขอรถไปแล้วจะมีคนมารับเราในที่ที่เราอยู่กันเนี่ย
คำหนึ่งค่ะ
เยี่ยมเลยมีคนกำลังมา
โอ้ก็ง่ายดีดิ
ใช่เพื่อนต้อนรับสู่อนาคต
ลงบันไดเลย
มันเขียนว่ารถสี่ประตูสีดำ
อยู่นั่นไง
พาเราไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดครับ
โอ้โอ้เพื่อนเอ๋ยทุกอย่างจะต้องไม่เป็นไรต้องขอบคุณเพื่อนพี่น้องเก่งของนายนะเนี่ย
พอแล้วอิ่ม
จริงด้วย อดทนไว้หน่อยหนึ่ง คุณครับช่วยขับให้เร็วขึ้นอีกหน่อยได้ไหม
ใช่พอดี
เค้กฝอยทองน่ากินมาก